งานศพที่ควรจะจบกลับกลายเป็นฝันร้าย เด็กหญิงถูกฝังไปแล้วแต่จู่ๆเธอลืมตาขึ้นแล้วพูดว่าฉันยังไม่ตาย ใบหน้าที่กรีดร้องด้วยความตื่นกลัวหีบศพ จากนั้นบางสิ่งก็คืบคลานออกมาจากหลุมศพ ใบหน้าที่หวาดกลัวกะโหลก ป้ายเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้ จะทำให้คุณขนลุก กล้าดูจนจบไหม ใบหน้างุนงงตาลายเปลวไฟ สายลมพัดผ่านต้นไม้เสียงใบไม้เสียดกันเบาๆบรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความเงียบงัน และความเศร้าโศก ฝูงอีกากำลังบินวนอยู่เหนือสุสานราวกับจับจ้องบางสิ่งบางอย่าง ผู้คนที่มาร่วมไว้อาลัยเริ่มทยอยกลับไปเหลือเพียงหลุมศพที่เพิ่งถมดินใหม่ๆและ เจ้าสุนัขตัวหนึ่ง มันคือ โชคดี สุนัขตัวโปรดของเด็กหญิง ดวงตาของมันจ้องมองลงไปที่พื้นร่างกายไม่ขยับไหว มีเพียงเสียงหายใจหนักๆราวกับมันรู้ว่าเจ้าของของมันไม่มีวันกลับมา ทันใดนั้นเอง โชคดีเงยหน้าขึ้นขนของมันลุกชันดวงตาเบิกกว้างราวกับเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ไม่มีใครมองเห็น เสียงครืดคราดดังขึ้นเบาๆจากใต้ดิน หลุมศพสั่นไหวเล็กน้อย ลมหายใจของทุกคนที่ยังอยู่ที่นั่นหยุดชะงัก พวกเขาเริ่มมองหน้ากัน เสียงหัวใจเต้นดังขึ้นในอกของแต่ละคน แล้วจู่ๆ เสียงเห่าของโชคดีก็ดังก้องไปทั่วทั้งสุสาน ทุกคนสะดุ้ง ใบหน้าซีดเผือด ไม่มีใครกล้าเดินเข้าไปใกล้ โชคดียังคงจ้องไปที่หลุมศพ ขาทั้งสี่ของมันแข็งทื่อขณะที่เสียงครืดคราดดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ ดังขึ้นกว่าเดิม แล้วทันใดนั้น ดินบนหลุมศพเริ่มขยับ มันไม่ใช่แรงลม ไม่ใช่เพราะฝน แต่เหมือนมีบางอย่าง ข้างใต้กำลังดิ้นรนออกมา เสียงครืดคราดดังชัดเจนขึ้น ทุกคนยืนตัวแข็งท้องไส้ปั่นป่วนด้วยความหวาดกลัว โชคดีเห่าดังลั่นกระโจนเข้าไปใกล้หลุมศพจ้องมองลงไปขนของมันลุกชันทุกเส้นดวงตาสั่นไหวด้วยความตื่นตระหนก ทันใดนั้น โปก เศษดินกระเด็นออก บางสิ่งบางอย่าง ผลักออกมาจากใต้ดิน มือสีซีดนิ้วเรียวยาว เปรอะเปื้อนดินและโคลนโผล่พ้นขึ้นมาจากพื้นดินเย็นเฉียบ เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากผู้ที่ยังยืนอยู่ทุกคนถอยหลังไปทันที แต่ไม่มีใครสามารถละสายตาจากภาพนั้นได้ มือขยับกระตุกเบาๆ ราวกับพยายามจะดึงตัวเองออกมา โชคดีส่งเสียงครางต่ำมันถอยออกมาเล็กน้อยแต่ยังไม่หนีไปไหน หัวใจของทุกคนเต้นแรงร่างกายแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น แล้วสิ่งที่น่าตกใจที่สุดก็เกิดขึ้น เสียงแหบแห้งเสียงหนึ่งดังขึ้นจากหลุมศพ ชักช่วย แด่ฉัน มันคือเสียงของเด็กหญิงที่ถูกฝังอยู่ตรงนั้น เสียงนั้นแผ่วเบาแตกพร่าแต่ทุกคนได้ยินชัดเจน เด็กหญิงที่ถูกฝังไปแล้วกำลังร้องขอความช่วยเหลือ โชคดีเห่าเสียงดังมันใช้ขาหน้าตะกุยดินอย่างบ้าคลั่งราวกับพยายามช่วยเจ้าของของมันออกมา แต่ทุกคนกลับยืนนิ่ง ใบหน้าซีดเผือด มือเย็นเฉียบ หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกมาจากอก เป็นไปไม่ได้ชายชราผู้ดูแลสุสานพึมพำดวงตาของเขาเบิกโพลงด้วยความไม่เชื่อ ไม่มีใครกล้าขยับ ไม่มีใครกล้าเดินเข้าไปใกล้หลุมศพ แต่เสียงนั้นยังดังขึ้นอีก ช่วยฉันที แล้วจู่ๆ โปก เศษดินแตกกระจายออก ครืดครืด มือของเด็กหญิงโผล่พ้นขึ้นมาอีกข้าง แล้วตามมาด้วย ศีรษะ เส้นผมยาวเปียกชุ่มไปด้วยดิน ใบหน้าซีดเผือด ดวงตาปิดสนิทแต่ริมฝีปากของเธอขยับช้าๆ ทุกคนตัวสั่นสะท้านไม่มีใครพูดอะไรออกมาความหนาวเย็นแผ่ซ่านไปทั่วร่างราวกับเลือดในกายกลายเป็นน้ำแข็ง จากนั้น เธอลืมตา และสิ่งที่ทุกคนเห็นทำให้หัวใจของพวกเขาเกือบหยุดเต้น แต่ดวงตาของเธอไม่ใช่อย่างที่ควรจะเป็น ในตาขาวโพลนไร้แววราวกับคนตายที่ยังไม่จากไป เสียงลมหายใจของผู้คนเริ่มขาดห้วงบางคนยกมือปิดปากบางคนก้าวถอยหลังไปอย่างไม่รู้ตัว โชคดีส่งเสียงครางต่ำ หูของมันลู่ไปข้างหลัง ร่างกายของมันสั่นเล็กน้อยแต่มันยังคงจ้องเด็กหญิงไม่วางตา เธอยังคงค่อยๆดันตัวขึ้นจากดินเปื้อนโคลนตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าริมฝีปากซีดขยับช้าๆ หนาว หนาวจัง เสียงนั้นแผ่วเบาแต่มันดังก้องในหัวของทุกคน ชายวัยกลางคนคนหนึ่งขาสั่นจนทรุดลงไปนั่งกับพื้นหญิงชราที่มาร่วมพิธีเริ่มพึมพำบทสวดอย่างรวดเร็ว ไม่มีใครรู้ว่าควรทำอย่างไร เธอไม่ควรจะมีชีวิตอยู่ เธอถูกฝังไปแล้ว แต่ตอนนี้เธอยืนอยู่ตรงหน้าพยายามก้าวออกจากหลุมศพ ทันใดนั้นเอง เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้น มันไม่ได้มาจากผู้ร่วมงานศพ มันมาจากตัวเด็กหญิงเอง เธอแส่แย้ยิ้ม มุมปากยกขึ้นช้าๆ เสียงหัวเราะของเธอเบาในตอนแรก ก่อนที่มันจะดังขึ้นและดังขึ้น เสียงหัวเราะที่เย็นเยียบแปลกประหลาด ไม่ใช่เสียงของเด็กผู้หญิงคนเดิมที่ทุกคนเคยรู้จัก จากนั้น เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ และพูดประโยคหนึ่งที่ทำให้ทุกคนเย็นวาบไปถึงกระดูกสันหลัง พวกคุณฝังฉันลงไปทำไม เสียงของเธอเย็นเยียบแตกพร่าราวกับเสียงที่สะท้อนออกมาจากที่ที่ไม่ควรมีชีวิตอยู่ ร่างกายของทุกคนแข็งทื่อหัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอกแต่ไม่มีใครกล้าขยับ หญิงชราที่พึมพำบทสวดอยู่ก่อนหน้านี้มือสั่นอย่างหนักเธอพยายามยกสร้อยพระขึ้น แต่ก่อนที่เธอจะทันได้กล่าวคำอธิษฐานต่อ เด็กหญิงก็หันขวับมามองตรงไปที่เธอ ในตาขาวโพลนนั้นจ้องเขม็งไร้แววแต่ลึกลงไปในนั้นกลับเต็มไปด้วยบางสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้ โชคดีเริ่มถอยหลังขนของมันลุกชัน มันส่งเสียงครางต่ำ ดวงตาของมันจ้องมองเจ้าของที่เปลี่ยนไปด้วยความหวาดกลัว เด็กหญิงค่อยๆก้าวออกจากหลุมศพทีละก้าวทีละก้าวร่างของเธอเปื้อนโคลนมีกลิ่นดินเปียกลอยคละคลุ้ง แล้วจู่ๆเธอก็หยุด เธอเอียงคอเล็กน้อย เหมือนกำลัง ฟัง บางสิ่งที่ไม่มีใครได้ยิน จากนั้นเธอยิ้ม พวกเขากำลังมาแล้ว เสียงกระซิบของเธอเบาหวิว แต่ทุกคนได้ยินชัดเจน หัวใจของผู้ที่ยังยืนอยู่บีบรัดแน่นไปด้วยความหวาดกลัวพวกเขาหมายถึงใคร ลมที่นิ่งสงบมาตลอดกลับพัดกระโชกแรงขึ้นแรงขึ้น ต้นไม้รอบๆเริ่มสั่นไหวใบไม้ปลิวว่อนเสียงหวีดหวิวดังมาจากทั่วทุกสารทิศ แล้วทันใดนั้นเอง เงาดำบางอย่างก็เริ่มปรากฏขึ้นรอบๆหลุมศพ เงาดำกำลังก่อตัวขึ้นแผ่กระจายรอบหลุมศพราวกับม่านแห่งความตายที่ไม่มีวันหลีกเลี่ยง เสียงหัวเราะแผ่วเบาของเด็กหญิงยังคงก้องสะท้อนในอากาศ แต่มันไม่ใช่เสียงของเธออีกต่อไป มันคือเสียงที่บางสิ่งกำลังใช้ร่างของเธอเป็นที่อยู่ เงาดำเหล่านั้นเคลื่อนตัวเร็วขึ้น ล้อมรอบกลุ่มผู้ร่วมงานศพผู้คนเริ่มกรีดร้องรีบวิ่งหนีไปคนละทิศละทางบางคนล้มลงกับพื้นโดยที่ขาไร้เรี่ยวแรง แต่ไม่มีใครหนีพ้น เงาดำพุ่งเข้าหาพวกเขาราวกับเงื้อมือของยมทูตที่พร้อมจะกระชากวิญญาณออกไป ชายวัยกลางคนที่เคยยืนสั่นด้วยความกลัวถูกเงาดำปกคลุมร่างเขากรีดร้องสุดเสียงก่อนที่ร่างกายจะยุบลงกับพื้นตาเหลือกค้าง ผิวหนังของเขาแห้งเหี่ยวในพริบตา หญิงชราผู้พึมพำบทสวดพยายามใช้สร้อยพระที่คล้องคอขึ้นมาป้องกันตัวเอง แต่เงาดำนั้นไม่หวาดกลัว เงาดำเคลื่อนที่เข้าไปใกล้เธอ มือซีดเผือดโผล่ออกมาจากเงานั้น และคว้าเข้าที่คอของเธออย่างรวดเร็ว อย่าพรากเราไปอีก เสียงโหยหวนดังขึ้นจากเงาดำ เสียงของหลายร้อย หลายพันวิญญาณที่ไม่อาจไปสู่สุคติ หญิงชราเบิกตากว้างและก่อนที่เธอจะส่งเสียงกรีดร้องร่างของเธอก็ถูกดึงหายเข้าไปในความมืด เงียบไม่มีร่องรอยเหลืออยู่ ชายชราผู้ดูแลสุสานมองเหตุการณ์ตรงหน้าอย่างหวาดกลัวเขาเพียงคนเดียวที่ยังยืนอยู่ได้พร้อมกับหนังสือบทสวดในมือที่สั่นเทา โชคดี มันยังยืนอยู่ที่เดิม แต่ครั้งนี้มันไม่เห่าอีกแล้ว มันจ้องมองเด็กหญิงนิ่งเหมือนกับรับรู้บางสิ่งที่มนุษย์ไม่อาจเข้าใจได้ เด็กหญิงยังยิ้ม แต่คราวนี้รอยยิ้มนั้นค่อยๆหายไป เธอเอียงศีรษะช้าๆ แล้วจ้องมองชายชราผู้ดูแลสุสาน เจ้า เห็นใช่ไหม เสียงของเธอเย็นเยียบแต่กลับเต็มไปด้วยความเศร้าสร้อย ชายชราเม้มปากแน่นเขาเคยเห็นสิ่งเหล่านี้มาก่อนเขารู้ว่าเด็กหญิงคนนี้ไม่ใช่เธออีกต่อไปแล้ว เจ้าต้องการอะไร เขาถามเสียงสั่น เด็กหญิงก้มหน้าลงมือของเธอกำแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในผิวหนัง ฉันไม่ควรตื่นขึ้นมา เสียงของเธอสั่น เหมือนกำลังต่อสู้กับบางสิ่งที่อยู่ข้างในร่างกายของเธอเอง เงาดำรอบๆเริ่มกรีดร้องพวกมันบิดตัวไปมาราวกับกำลังทนทุกข์กับบางสิ่งที่มองไม่เห็น ฉันไม่ได้ตายเพราะอุบัติเหตุ เธอเงยหน้าขึ้นและในที่สุดในตาของเธอที่เคยขาวโพลนก็กลับมามีแววตาอีกครั้ง แต่สิ่งที่สะท้อนออกมานั้นไม่ใช่เพียงแค่ความหวาดกลัว มันคือความจริง พวกเขาฆ่าฉัน ลมหายใจของชายชราสะดุด เงาดำรอบๆสั่นไหวอย่างรุนแรง พวกมันเริ่มกรีดร้องเสียงดังขึ้นราวกับไม่ต้องการให้เธอพูดต่อ แต่เด็กหญิงกำลังสู้กับมัน เธอหายใจแรงกัดฟันแน่น ก่อนจะตะโกนออกมาด้วยเสียงสะอื้น ฉันถูกฝังทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วทุกอย่างก็หยุดนิ่ง เงาดำทั้งหมดชะงักเสียงร้องทุกข์ของมันแผ่วเบาลงราวกับความลับที่ถูกเปิดเผยได้ปลดปล่อยบางสิ่งออกไป ชายชรารู้ทันที เด็กหญิงไม่ได้กลับมาด้วยตัวเอง เธอถูกปลุกขึ้นมาโดย พวกมัน เพราะเธอคือลูกแกะที่ถูกสังเวยเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของคำสาปโบราณ เพื่อให้บางสิ่งยังคงมีอยู่ในโลกนี้ โชคดีค่อยๆเดินเข้าไปใกล้เด็กหญิง มันใช้จมูกดุนมือของเธอเบาๆ เธอมองมัน น้ำตาคลอเบ้า โชคดี มันยังจำเธอได้ แม้ว่าเธอจะเปลี่ยนไปแค่ไหนก็ตาม เด็กหญิงยิ้มทั้งน้ำตาและในวินาทีนั้นเอง เธอทำในสิ่งที่เงาดำไม่อาจต้านทานได้ เธอให้อภัย เงาดำทั้งหมดกรีดร้องพวกมันบิดตัวราวกับถูกเผาไหม้ด้วยแสงที่มองไม่เห็น พวกมันไม่ได้ต้องการชีวิตของเธอ พวกมันต้องการความแค้นของเธอ แต่เธอเลือกจะปล่อยมันไป เงาดำแตกกระจายละลายหายไปในอากาศราวกับไม่เคยมีตัวตนอยู่ในโลกนี้ เด็กหญิงค่อยๆหลับตาลง ร่างของเธอเริ่มโปร่งใสแสงอ่อนๆส่องออกมาจากตัวของเธอก่อนที่เธอจะจางหายไปเหลือเพียงสายลมเย็นที่พัดผ่านสุสาน เธอจากไปแล้วอย่างแท้จริง ชายชราปล่อยน้ำตาไหลออกมา โชคดียังนั่งนิ่งอยู่ตรงหลุมศพมองดูที่ที่เด็กหญิงเคยนั่งก่อนที่มันจะเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า แสงแดดเริ่มส่องลงมา เสียงนกเริ่มร้องอีกครั้ง ค่ำคืนอันมืดมนจบลงแล้ว และเด็กหญิงได้พบกับอิสรภาพในที่สุด